กราบสวัสดีท่านเจ้าอาวาสวัดทองสารงามนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมลายที่ค่อนข้างสวยงามมากค่ะพระอาจารย์ ไม่ทราบว่าแหล่งที่มานี่คือได้มาจากไหน แล้วก็เรื่องราวเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นเรื่องของ เรื่องเทศมหาชาติ เรื่องพระเวสสันดร13 กัน ตั้งแต่กันแรกมาถึงกันที่13ตั้งแต่ ทศพรหิมพานต์ธนกันวรรณประเวศ ชูชก จุลพลมหาพลมัทรีกุมารมัทรี ไปจนถึงนครกันคืนสุดท้าย13 กัน
เห็นมีด้านล่างเป็นใต้โบสถ์อะค่ะ มีเป็นอุโมงค์ลงไปเนี่ย จุดประสงค์ของทางวัดนี่คือเพื่อเสริมอะไรเอ่ย
ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ตัวคนที่มา รอดอุโบสถ ตามเป็นประเพณีนิยมที่คนเขานิยมกัน ว่าในรอดโบสถ์รอดท้องช้างก็เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เพื่อความผาสุก แก่ชีวิตของคนนั้น ตามความเชื่อนะ
อุโบสถหลังเก่าที่ตอนนี้เป็นวิหาร ตอนนี้มีการเพิ่มเติมหรือว่าตกแต่งในส่วนไหนเพิ่มเติมไหมคะ
มี บูรณะองค์พระประธานในอุโบสถฐานพระประธานในอุโบสถปูพื้น เกรนิตแล้วก็ซ่อมให้เป็นอยู่ได้อย่างถาวรแล้วทุกวันนี้เสร็จเรียบร้อย สวยงามแต่ว่าเรามาอยู่ในคืนเข้ามาไม่ได้ ต้องมาช่วงกลางวันจะไปดูพระประธาน ที่ทำใหม่ สวยงามลงรักปิดทอง
ไม่ทราบว่าตอนนี้นะคะ ทางวัดนะคะ วัดทองสารงามนะคะ ที่อยู่เพชรเกษม 20 เนี่ย มีจุดเด่นที่ทางท่านเจ้าอาวาสนะคะ จะเชิญชวนให้ประชาชนเดินทางมาทำบุญอย่างไรบ้างคะ
การขอพร หลวงปู่รักซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดผู้สร้างวัดตั้งแต่สมัย ยุคกรุงธนบุรี แล้วก็มันปัจจุบันก็มี พระเจ้าทันใจ ที่สร้างวัดสร้างที่สร้างวัดสร้างขึ้นแล้วก็นั่นก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณที่เปิดโอกาสให้กับ ญาติโยมได้มา ทำบุญและขอพร จากหลวงปู่รักก็ดีจากพระเจ้า ทันใจก็ดีหรือแม้แต่องค์ท้าวเวสสุวรรณก็ดีก็เปิดโอกาสให้กับคณะศรัทธาสาธุชนได้มาสักการะบูชาทุกวัน